เฮ็ดอะหยังกิน
จะทำอ่อมหมูสามชั้นให้สามีกินนะคะ
ไหนมีอะไรบ้าง
จ้ะ นี่ไงมีหมูสามชั้นแล้วก็มีตะไคร้มีพริกมีใบมะกรูดแค่สองใบแล้วมะเขือลูกเดียวพอ
ว้า <laughs> กินบักเขือหน่วยเดียวหากินมือ
ประหยัดเยอะประหยัดแล้วก็อ่าผักชีลาวแล้วก็ต้นหอม
ชีลาวอะไรวะเดี๋ยวปัด
ผักชีลาวก็จะทำการตำแล้วก็
เริ่มใส่วัตถุดิบแล้วครับนี่อย่างแดนนี่
หอมแดงพริกขี้พริกอะไรนะ พริกขี้พริกขี้คนพริกขี้ขา อะไรวะ
พริกขี้แมว เชฟ
แล้วก็ตะไคร้ จ้า
ซูเนียล
ไคร้ใส่ทุกเนี่ยมีอะไรก็โยนลงไปโยนลงไป
เอาเอาเอา
อ่ะกินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็ทิ้ง
กินไม่ได้ก็เทกินเททิ้งไปคลุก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 
เจ็บหาย เอาตำตำตำอ่าตำตำตำ
คลุกคลุกคลุก คึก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  เนี่ยนะคะนี่นะคะวัตถุดิบแล้วก็ตำต้องโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้าย
เด้งหน้าเด้งหลังเฮ้เฮ้เฮ้
นี่นะคะ นี่หลัง หลัง
เฮ้ จะได้กินแล้วบ่นี่
ยัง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 เริ่มเดือดแล้วเริ่มเดือดแล้วนี่
เออ ลองดู
หมูสามชั้นอะ
โอ้หอมหอมหอมเอาปรุงปรุง
ใส่คลุกคลุกคละคลุกคลักลงไปหน่อย ใส่ปลาร้าแต่ไม่บอกว่าปลาร้าอะไร
ปลาแดกบอกโอ้ยเขาเห็นสีขวดเขาก็รู้แล้ว
ถ้าเขาไม่ให้เอามาให้เราเป็นพรีเซนเตอร์
โฆษณาต้องเข้าแล้วมั้ง
อืมน้ำปลานิด
ปากนิดจมูกหน่อยอะ เฮ้
ไปเลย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 ไปไปไปเค็มเค็ม อืม ไม่เค็มจ้าไม่เค็มทุกคนได้อยู่อะไรนะ ใส่ผักลงไป ผักลงไป
โอ้โคตรพักเลยตัวนี้
เราต้องกินผักเยอะๆเราอยู่เมืองนอก
อ่ามือ ว่ายกสวนมาใส่หม้อ
ประหยัด อ้าว เดี๋ยวรอชิมกันนะจ๊ะ
อ่าเอาสักพักหนึ่ง
เป็น ช่วงเวลาในการชิมนะคะอ่าคุณสะเอาหมูเลยสิเอาหมู
ชิมดูชิมดู
หมูมันจะได้ฮอตฮอตร้อนร้อน
โอ้กูว่าเหมือนแกงอยู่ทะเลมาหามึง หยอกหยอกแซ่บแซ่บ
เอาเอาเอา
แซ่บอีหลี ใส่บักเขือหน่วยเดียวอีหลีกูเงินหลาย
ใส่ใส่ลูกเดียวจริงๆเด้อ
แซ่บ